สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะวันอาทิตย์นี้ พระพรหมคุณาภรณ์มีคติธรรมที่สำคัญเรื่อง การปฏิบัติตนต่อผู้มีพระคุณที่ประพฤติไม่เหมาะสมมานำเสนอแก่คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เสนอเป็นตอนที่หนึ่ง สาระของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
คือมองในแง่หนึ่งก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้แล้ว ว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่ต้องฝึกตน ทีนี้ไอ้โอกาสที่จะฝึกตนมันก็มาในรูปต่างๆ อันนี้ถ้ามองในแง่หนึ่งมันก็ไม่ดีแน่แหละสภาพอย่างเนี้ย แต่ว่าเอาละมันก็เป็นสนามฝึกให้เราได้ เราก็จับไว้แง่หนึ่งก่อนว่าเป็นสนามฝึกตนของเราจะได้พัฒนาตัวเอง แล้วไม่ใช่แต่เรานะคนอื่นเขาก็เจอเหมือนกัน นี่ เราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วเราก็ไม่ได้มองเฉพาะ ตัวเราว่าเราถูกบีบคั้นเราลำบากเราเป็นทุกข์เท่านั้น เราก็ต้องมองเห็นใจคนอื่นที่อยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับเรา นะเปิดใจให้กว้างออกไป แล้วก็ พร้อมกันนั้นถ้ามีโอกาสเราก็นึกไปถึงการที่จะช่วยเหลือ ท่านผู้มีพระคุณนั้น ที่ทำไม่ดีไม่ชอบด้วย ว่าเราจะมีทางแก้ไขยังไงได้บ้างเนี่ยต้องมองไกลๆเหมือนกัน คือ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคนพาลชนิดหนึ่งนะ <laughs> ที่เราไปเจอ นี่หลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า ไม่คบคนพาลเว้นแต่จะช่วยเขานี่นะ ก็หมายความว่า ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะเรารู้ชัดว่าเขาเป็นพาล หลบ <laughs> ดีกว่านะฮะ แต่ว่าถ้าเราจะช่วยเขา ท่านให้คบได้ แต่ต้องมีจุดมุ่งหมายแล้ว พร้อมกันนั้นต้องประมาณกำลังก่อน เรามีกำลังพอที่จะ ถอนเขามายกเขาขึ้นมาหรือเขาจะดึงเราลงไปด้วย ถ้าถ้ากำลังเราไม่พอใช่ไหม กลายเป็นว่าจะไปช่วยเขาโดนเขาดึงลงหลุมไปเลย ก็เลยยิ่งแย่ใหญ่ก็ต้องดูกำลังตัวเอง แต่อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงไปคบคนพาลด้วยนะ ไปเกี่ยวข้องคนพาลเพื่อจะช่วยเขาแล้วก็ช่วยมาเยอะแยะ นี่เราก็ต้องดูว่าเราจะช่วยได้ไหม แล้วสถานะของเราเนี่ยยากต่อการช่วยเพราะเราไม่ได้อยู่ในฐานะที่เสมอเขาหรือว่าเหนือเขา นั้นมันยากอยู่ บางทีเราก็ต้องทำให้เขาเห็นใจบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าเราก็อย่าไปถึงกระท้อ แต่ถ้าเห็นว่าไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องหาทางหลบเลี่ยงเหมือนกันนะนะ ก็อย่างที่ว่าแล้วถ้าเป็นพาล ก็ต้องไม่คบ <laughs> หลีกเลี่ยงไปนะ อันนี้ ไอ้เรื่องที่จะไปช่วยเขาได้แค่ไหนก็ต้องพิจารณาอันนี้มันเป็นแต่ละกรณีแหละ มันยากที่จะพูดไปกว้างๆ ก็เรียกว่า หนึ่งเราต้องรักษาตัวให้ดีนะรักษาตัวพยายาม ว่าไม่ให้เสียหายนะ เพราะโอกาสที่จะกระทบกระทั่งเกิดความบกพร่องเกิดความเสียหาย เกิดการกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควรเนี่ยมันมีได้เสมอนะ เพราะนั้นทำให้เราต้องระวังสังวรมาก นี้สองก็ช่องโอกาสที่เราจะทำสิ่งที่ดีงาม เช่นว่าทำอะไรให้เขา เห็นใจบางคนเนี่ยนะ ก็ถึงจะไม่ดีแต่เป็นคนที่ยังมีความ รู้จักเห็นใจ แล้วก็ พอรู้ว่าเออที่จริงเราไม่ได้มีพิษมีภัยต่อเขา เราไม่รู้สึกไม่ดีต่อเขาเรายังรู้สึกดีต่อเขาเขาเข้าใจก็จะ เขาจะเบาลงหรือว่าใจเขาจะดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คนนี่อยู่ที่จุด แต่ละคนแม้แต่คนที่ร้ายเนี่ยมันมีจุดบางจุดอยู่ ไปตรงจุดนั้นเข้าดีเลย แต่มันยากเหมือนกันก็ต้องดูสังเกตดูด้วยนะอันนี้ก็เป็นแง่หนึ่งเท่านั้นแต่ยากมาก แล้วก็แต่ว่าหลักของเราก็คือที่รักษาตัวให้ดีไม่ทำคงเสียหายเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็ไม่เสียธรรมะ แล้วก็พยายามทำสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาด้วยนะแล้วก็คนอื่นที่เกี่ยวข้องกับเขาซึ่งอาจจะต้องรับเคราะห์แบบเดียวกันเนี่ยเราก็พยายาม ที่จะทำดีให้คนเหล่านั้นน่ะได้ อยู่ดีมีสุขมากขึ้นได้เจริญพัฒนายิ่งขึ้นด้วยแม้แต่เรา อยู่ในสถานการณ์นี้ที่ยังเอาตัวออกไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าเรายังได้มีโอกาสช่วยเหลือพวกคนที่แวดล้อมที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเราเนี่ย ให้เขาได้สบายใจขึ้นบ้างเนี่ย ก็เป็นบุญกุศลของเราแล้วก็เราจะมีความสุขความชื่นใจนะนะ